สวัสดีครับผมชื่อพงครับตอนนี้ผมเรียนภาษาไทยอยู่ที่เฟมัสครับในวิดีโอนี้ผมอยากมารีวิวเกี่ยวกับเบสิควิดีโอคล s สของเฟมัสครับปีที่แล้วเดือน5ผมเริ่มเรียนเบสิกกับเฟมัสครับผมเลือกวิดีโอคลาสครับปกติผมไม่ค่อยเลือกวิดีโอคลาสเท่าไหร่เลยตอนแรกก็กังวลว่าจะโอเคไหมแต่สุดท้ายกลายเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเลยครับ เพราะว่าคอร์สของเฟรมาสตีมากครับช่วยให้เข้าใจพื้นฐานได้แน่นจริงๆครับมีบทเรียนเพิ่มเติมเยอะมากแค่เรียนเบสิกก็ใช้พูดดีๆในชีวิตประจำได้แล้วครับครูนวาวคนก็อธิบายละเอียดเข้าใจง่ายๆครับครูที่ตำรวจกันบ้านก็คอยชักให้ตลอดถ้ามีอะไรผิดก็แก้ให้ถูกต้องคอยดูแลดีๆเลยทำให้การออกเสียงภาษาไทยของผมดีขึ้นเยอะครับถึงเป็นวิดีโอคลาส แต่ก็มีเรียนสดกับครูผ่านซุมสัปดาห์ละครั้งครับก็เลยรู้สึกว่าทังเรียนออนไลน์แต่เรียนแบบใกล้กับครูเหมือนกันครับเมื่อผมเรียนเบสิกผมตั้งใจเรียนดีๆทําการบ้านเป็นประจำเลยภาษาไทยก็ง่ายขึ้นเยอะครับตอนนี้ผมเรียนถึงระดับ4 intermediate แล้วครับพอเพื่อนทานได้แล้วเวลาผมเรียนระดับสูงขึ้นก็ไม่ยากแล้วครับช่วยเรียนได้ง่ายขึ้นเยอะครับ ก็เลยถ้าใครมองหาที่เรียนภาษาไทยผมอยากแนะนำเฟมัสเลยนะครับเพราะว่าดีจริงๆเชื่อถือได้แน่นอนครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูวิดีโอจนจบนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับลาวีลา,า,าวีเต็มแนจีงาซาปยามแม่ขุยยีจีเฟมัสวิดีโอคลาสเย่จงตาฮห่กงลกเนธนทงนสังนอเเบรจเวียนอีทีอาจจะแอมม่จงตาเต็มเดือด้วย famous ကနေပြီးတော့ bahasa ပြန်ပြိမဲ့အထူးအခွင့်အရေးကြီးကိုလုံးဝလက်မလွတ်စေချင်ဘူးနော်။ကြောင်းကအားလုံးကန်ထူဖို့အတွက်ဘလို့ပါဝင်ရမှာလဲဆိုရင်တော့ငွေကြေးနှုန်းတက်ခဲ့မှုတဲ့ဆီယမနောင်ဝဟန်ရဲ့ဗီဒီယိုအတန်းကောင်းကိုထိုင်းမာသားစကားကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာဘဝမှာဘလောက်အထိကိုအတွေ့အထိရောက်ခဲ့တယ်လဲဆိုတာကိုဗီဒီယို review လေးလုပ်ပေးရုံပါပဲ။ဗီဒီယို review ရိုက်ပြီးတော့ famous thai language channel ရဲ့ messenger ဒါမှမဟုတ် Telegram မှာပို့ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်။ပြီးရင်တော့ Mimi တို့ရဲ့ wall ပေါ်မှာ famous နဲ့တူငားဆာယူဆိုတဲ့ hashtag လေးနဲ့တူအခုကြော်ငြာထားတဲ့ post ကို public နဲ့ share ထားပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်။နောက်ပြီးရင်တော့ Mimi public နဲ့ share ထားတဲ့ post ရဲ့ screenshot ကိုရခု post ရဲ့အောက်မှာ men ပေးဖို့လဲတို့တေးရနော်။ video review ကိုတော့မြန်မာဘာသာဒါမှမဟုတ်ရင်အိုင်းဘာသာနဲ့ Mimi စိုက်နေတဲ့ဗာသာစကားနဲ့ပြောပြီးတော့ရိုက်လို့ရပါတယ်။အခုကဲမိမပါဝင်မဲ့အတန်းသားတွေတဲ့က ကတော့ရှေ့၁၀တီတီကိုလာမယ့်ဧပြီလ9ရက်နေ့မှာရွေးချယ်ပြီးတော့အထထားတဲ့တန်တန်းကြီးရဲ့ဈာအသတီတီကိုပြန်လည်ပြည့်အပ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။အားလုံးပဲ review video ရိုက်ပြီးတော့ famous နဲ့အတူဈာအယူအစည်းသမားပါဝင်ကန်ဆတ်ဖို့ဖိတ်ခေါ်ပေးရစီခင်ဗျာ။